สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะ เรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มันขอเปิดที่พลังงาน Oracle Card กันก่อน มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ Let them go นะคะ With fire stand up for yourself พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันว่ามันจะมีเรื่องของการแบบยืนหยัดเพื่อเป็นตัวตนของตัวเองเนาะ การทำในสิ่งต่างๆที่มันจะเชงหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานี้เนาะ แล้วก็มันมองว่าเป็นทิศทางของการที่คุณจะได้เลือกก้าวเดินนะคะ ไปยังเวที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆเนาะ อยากให้คุณทำอะไรที่มันมีความสุขเป็นตัวตนของคุณจริงๆอะ เออ เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็อะไรที่มันเป็นปัญหารบกวนความคิดความรู้สึกค่ะ มันก็อาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้สำหรับการปลดล็อกปลดปล่อยสิ่งต่างๆ หรือว่าพลังงานเหล่านั้นไปเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพลังงานตรงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ มาดูกันซิพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นพลังงานภาพรวมนะจ๊ะ Balance นะคะ The Magician แปดเหรียญ เก้าถ้วย รูปแบบพลังงานความรักความรู้สึกนะคะ มันว่ามันมีทิศทางที่เรารู้สึกว่าเรามีพลังงานความสุขเนาะ มีจุดโฟกัสนะคะ มีการอยากลง detail อยากลงรายละเอียดกับเรื่องบางเรื่องเนาะ มันว่าคุณเหมือนมีเป้าหมายหรือมีงานอดิเรก มีสิ่งที่สนใจนะคะในพลังงานความคิดความรู้สึกนะคะ มันจะมีการ manifest กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดพลังงานพลังใจขึ้นมาเป็นการ prepare การเตรียมความพร้อมตัวเองหลาย ๆ อย่างนะคะ มีเรื่องของการ self control นะคะ การปรับสิ่งต่าง ๆ เนาะในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ให้อยู่ในโหมดพลังงานที่เรารู้สึกว่ามัน happy มันเหมาะสม อืม มีจุดโฟกัส มีการลง detail นะคะ กับเรื่องบางเรื่อง การใส่ใจรายละเอียด การแบบให้ความสำคัญ เออ กับสิ่งที่เป็นเป้าหมาย หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ณขณะนี้ เหมือนกับคุณกำลังให้ความสนใจกับอะไรสักอย่าง มีความมุ่งมั่น มีความอดทน มันรู้สึกว่ามันเป็นการศึกษา มีการแบบบางคนลง detail แบบ detail มาก ๆ เลยนะคะ เพื่อที่จะได้มีการเดินหน้า ได้มีการแบบไปต่อใน step ที่เรารู้สึกว่า เออ happy มีพลังงานความฝัน มีพลังงานความสุขเกิดขึ้น มีพลังงานที่มันเป็นความรู้สึกดีๆ เป็นเป้าหมาย เป็นปลายทางของตัวเราเนาะ แล้วก็มันมีพลังงานการที่จะ manifest มีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของการเตรียมความพร้อมกับทิศทางแนวทางที่ก่อเกิดขึ้นด้วย เป็นพลังงานพลังใจจริงๆ ที่เราอยากจะมีเป้าหมายหรือว่าก้าวไปในทิศทางข้างหน้านะคะ เรื่องของ self control เรื่องของการปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างเกิดขึ้น มันรู้สึกว่ามันจะมีความเบาสบายมากยิ่งขึ้น คือคุณจะปรับให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตอะมันอยู่ในหมวดพลังงานของการ balance เนาะ ไพ่ขึ้นพลังงาน balance self control moderation นะคะ ก่อนหน้านี้ถ้ามีสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเออมันยังไม่ balance ทางความรู้สึกมันยังไม่ได้ตอบโจทย์พลังงานความคิดอะไรใดๆ มันว่าแต่มันคงมีจุดที่โอเคมันเป็นเป้าหมาย มันเป็นปลายทางที่คุณอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเอง จัดสรรสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ ให้มันเป็นไปใน way ที่เรารู้สึกว่าเออมัน happy มากขึ้น มันดีต่อใจมากยิ่งขึ้น ประมาณนี้เลยเนาะ ในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะอืม แล้วก็มันมองว่ามันจะมีในเรื่องของการวางเป้าหมายอะไรบางอย่าง จุดโฟกัส detail กับสิ่งต่างๆ education เอ่อ พลังงานความฝัน พลังงาน happiness ที่จะเกิดขึ้น คุณมีปลายทาง มีความฝันของตัวคุณเองอะ แล้วก็มนว่าช่วงเวลานี้ happy อะ มีพลังงานความสุขที่มันปรากฏขึ้นมา อืม แล้วมันก็มองว่า เออ มันน่าจะเป็น โอกาส เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะก่อเกิดพลังงานดีๆเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ทิศทางพลังงานทางความรู้สึก เออ มีความสุข มีพลังงานที่แบบ happiness อะ ไปดูกัน ว่าทิศทางแนวทางต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ อือหือ Knight of Air นะคะ อัศวินถือดาบ ราชินีถือดาบนะคะ The Hermit นะ แล้วก็มี Awakening ค่ะ มันว่ามันมีภาพรวมพลังงานทางความรู้สึกความชัดเจนกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แนวทางของการที่เราจะตัดสินใจนะคะ มีการพอส มีการหยุดนิ่ง มีกระบวนการของการที่เราจะได้ใช้เวลากับตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ ใน ในชีวิตของเรานะ คือมันเหมือนกับตัวคุณมีช่วงเวลาส่วนตัวให้กับตัวเอง ให้ได้หยุดคิด ให้ได้นิ่ง ให้ได้ตัดสินใจ อะไรที่มันเป็นเป้าหมายที่แท้จริง การค้นพบค้นหาพลังงานตัวตนของตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะมีการเบรกหรือว่าชะลอกับอะไรบางอย่างเพื่อให้เวลา กับตัวเองจริงๆ อืม ได้พูด ได้คุย ได้คิดแบบ ทบทวนอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันมีพลังงานของความชัดเจนที่มันจะก่อเกิดขึ้นด้วยเนาะ ในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะคะ มันว่ามันจะมีการใช้ประสบการณ์ ใช้ motivation ใช้แรงบันดาลใจ เอ่อ ในสิ่งที่มันจะก่อเกิดขึ้นมาในสเต็ปเวลาต่อจากนี้เนาะ เป็นภาพรวมพลังงานพลังใจทางความรู้สึกนะคะ ที่มันจะไปในทิศทางที่มันแบบมีจุดที่ประสบความสำเร็จ หรือมีจุดที่เรารู้สึกว่าประสบการณ์สิ่งต่างๆ เอ่ ที่นำมาใช้อะมัน ค่อนข้างจะ ตอบโจทย์ ความเป็นตัวตนหรือว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณจะจัดการแก้ไขปัญหา วางตัวกับสถานการณ์บางอย่าง ตัดสินใจมีแรงขับเคลื่อนในการเคลื่อนไหว นะคะ กับสิ่งต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นนะ อ่า คือเรารู้สึกว่ามันก็ชัดเจน มันก็ได้เบรก ได้คิด ได้ slow down กับตัวเองแล้วด้วยว่าเป้าหมายที่แท้จริงเราคืออะไร ทีนี้ไปดูตาม topic กันว่า ใครที่เขาจะสื่อสารขึ้นมาหลังจากที่จบคลิปนี้นะคะ ชาวธาตุลม ไปดูพลังงานของคนคนนั้นกันเลยนะจ๊ะ เป็นยังไงเอ่ย เขาเป็นใครคะ มีไพ่ขึ้นพลังงานแปดไม้เท้า The Sun King of Earth สี่ถ้วย หนึ่งถ้วย รูปแบบพลังงานพลังใจทางความรู้สึกนะคะ ที่มันแบบ ก่อเกิดขึ้นมาเนาะ มนว่ามันคือโอกาสทางความรัก มันคือพลังงาน relationship นะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ในเรื่องราวของการ เอ่อ ที่คุณจะได้เจอ ได้เจอพลังงานของคนคนนี้นะคะ คือมนคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดความรู้สึกที่ตรงใจ เนาะ กับ กับตัวคุณเหมือนกับอารมณ์ emotion มันสื่อถึงกันได้นะคะ เป็นคนที่ตรง type ตรงสเปคนะคะ หรือมันจะมีโอกาสในการที่แบบเหมือนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนมี การทำตามสัญชาตญาณหรือว่าความรู้สึกของตัวเองด้วยในเรื่องของ intuition นะคะ แล้วก็มันจะเป็นในรูปแบบที่มนว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกใจโดนใจคุณอยู่เหมือนกัน อาจจะด้วยรูปลักษณ์คุณลักษณะ ของเขาคนนี้นะที่ปรากฏขึ้นมา มนคิดว่าค่อนข้าง เอ่อ เป็นโอกาสทางความรักที่ก็ถูกใจตัวคุณนะ ที่มนมองว่ามันเป็นทิศทางพลังงานของ การที่อยากให้ให้คุณมี สเต็ปมีช่วงเวลาของการแบบ เพิกเฉยเออกับเรื่องบางเรื่องมนว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ไปโฟกัสทุกจุดขนาดนั้น ถ้าโฟกัสทุกจุดเราก็จะเกิดความเครียดเกิดความกังวลขึ้นได้เนาะ มันมีในเรื่องราวของความรู้สึกที่แบบ มันมีการแบบเพิกเฉย เออ มนว่าคนคนนี้ในตอนแรกหรือพลังงานบางอย่างคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสก็ได้ แล้วก็มนคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความจริงใจนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน King of Earth อาจจะเป็นคนที่ success มีความมั่นคงในชีวิต ดูว่าเขาเป็นคนที่มีการแบบ step ของการเริ่มต้น การต่อยอดในเรื่องราวเป้าหมายชีวิตนะคะ มีพลังงานการเริ่มต้นพลังงานที่มีความสุข การตระหนักได้กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานของการที่จะมีการสื่อสาร การส่งข้อความนะคะ หรือว่าการที่จะมีอะไรที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ มนว่าจะเป็นแนวทาง เป็นอะไรที่มันติด speed เหมือนกัน มนว่าคนคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ตาม topic เลยกำลังที่จะมีการติดต่อสื่อสารคุณมาแบบด่วนๆนะคะ ด้วยลักษณะตัวเขาอาจจะเป็นลักษณะของการทำ multitasking ทำงานหลายๆอย่าง เอ่อ มีอะไรที่เรารู้สึกว่า เออ เป็นคนที่มี activity นะคะ กิจกรรมในการใช้ชีวิตทำนู่นทำนี่ หรือมีปลายทางแนวทางที่เรารู้สึกว่า เออ ดูเขาเป็นคนที่มีการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆในชีวิตได้ดีเหมือนกันนะ ภาพรวมพลังงานพลังใจทางความรู้สึกนะคะที่เกิดขึ้นเนาะ ทีเนี้ยมันมองว่ามันจะเป็นทิศทางแนวทางที่เรารู้สึกว่า เออ มันเป็นการเริ่มต้น มันเป็นการ success มันเป็นการวางจัดลำดับความสำคัญ ความสัมพันธ์ในชีวิต ซึ่งมีแนวทางค่ะที่ว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามา แล้วก็ด้วยลักษณะตัวตนมันว่าค่อนข้างมีพลังงานบวก มีพลังงานความเป็นเด็กอะในแบบของตัวเอง อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือว่าเขาค่อนข้างมีความสดใสร่าเริง มีความเป็นเด็กในตัวเอง มีพลังงานตัวตนที่เรารู้สึกว่า เออ มันเป็นแนวทาง step ของการไปต่อ หรือว่าเป็นทิศทางที่รู้สึก เออ เขาก็ดูมีพลังงานความสุขในแบบที่เป็นตัวตนของตัวเอง ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มนว่าเขาตระหนักได้กับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้นะคะ ใน topic หัวข้อที่จะสื่อสารนะคะ มาหาชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ตุลเมถุนนะคะ หัวข้อที่จะสื่อสารมาเนี่ยเป็นหัวข้อของอะไรจ๊ะ ติดต่อมาหาคุณเรื่องอะไรเอ่ย Six of Fire นะคะ มีพลังงาน ห้า เหรียญ สอง เหรียญนะคะ มีพลังงาน สอง ถ้วย แล้วก็ เก้า เหรียญขึ้นมานะคะ พลังงาน พลังใจทางความรู้สึกนะคะ โอกาสทางความรักนะคะ มีพลังงานที่ happy นะ มีพลังงานที่รู้สึกว่ามันมีความเป็น อิสระเออในตัวตน มีความเป็นอิสระในตัวเองนะคะ แล้วก็ เพราะว่าพลังงาน partner พลังงานของการ commitment กับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นในเรื่องราวของการที่มนว่ามีคนอยากเข้ามา เออ คนคนนี้ topic ที่สื่อสารมามนว่าก็เป็นเรื่องของพลังงานของความรักแหละ เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรที่ถูกใจโดนใจเขานะคะ เป็นเรื่องของพลังงาน partner นะคะ มีคนที่อยากจะให้คุณเป็น partner มีการ commitment หรือมีแนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ การจัด priority นะคะในชีวิตเนาะ เพราะว่าคนคนนี้เข้ามาพร้อมกับการที่ก็ รู้สึกว่า เอ่อ ในหัวข้อของการรักตัวเอง independent ดูแลตัวเองได้ดี แต่รู้สึกว่าเหมือนว่าเขามาเพราะเขารู้สึกว่าคุณน่าจะมาเติมเต็มในส่วนที่เป็นพลังงานของความขาด ของเขาได้ หรือเขาอาจจะกังวลใจถ้าปล่อยผ่าน โอกาสตรงนี้ไป หรือว่าไม่ได้สื่อสารมานะคะ รู้สึกเสียดาย เสียใจ กังวลอะไรสักอย่างอยู่ คือมันว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมี passion ในการได้ไปต่อ หรือว่า success ไปในรูปแบบที่ เขามองแล้วก็มุ่งหวังตั้งใจเอาไว้นะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ เป้าหมายปลายทางของคนคนนี้แหละว่าเขาคิดรู้สึกยังไง มีพลังงาน self esteem เกิดขึ้น การเห็นคุณค่าในตัวเอง มี recognition เอ่อ มนว่ามันเป็นการตระหนักรู้กับสิ่งต่างๆ แล้วก็มนว่าคุณ คุณจะรับรู้ได้แหละว่า topic ที่เขาสื่อสารมามันเป็นในเรื่องของความพยายาม ความมุ่งมั่น ความสำเร็จ การ ปรับจูน การ balance นะคะ ความสัมพันธ์ ถ้าจะให้ลงตัวจะต้องเป็นยังไง ทิศทางไหนปรับอะไร พูดคุยกันเกี่ยวกับ priority ด้วย การจัดลำดับ ความสำคัญ พูดถึงเกี่ยวกับ balance ในชีวิตด้วย ต้องจัดยังไง ต้อง balance สิ่งต่างๆให้ลงตัวอย่างไร มีการ commitment อย่างไร มีพลังงาน partner ที่เกิดขึ้น ประมาณนี้ค่ะ พลังงานของในสิ่งที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นพลังงาน <coughs> ที่มีความเป็นอิสระ อืม ในตัวเองด้วย คือมนว่าสื่อสารมาใน topic ที่ก็อยากที่จะรักตัวเอง แล้วก็อยากที่จะได้เริ่มต้นหรือมีพลังงานดีๆ กับคุณด้วยนะคะ ทีนี้มนจะขอดูแนวโน้มในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ในส่วนของคำแนะนำด้วยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ แปดถ้วยนะคะ มีพลังงาน Temperance นะคะ มีพลังงาน Seven of Swords ไพ่เดท แล้วก็มีสิบถ้วย ถ้าถามว่าแนวโน้มเนาะในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มนก็มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุลมก็น่าจะเหมือนกับได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีการ rebirth มีการ ending กับปัญหาสถานการณ์อะไรบางอย่างได้นะคะ หรือเรารู้สึกว่าเราเองก็อาจจะระมัดระวังกักๆความรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่ามนว่าภาพรวมมันคือเปลี่ยนไปใน way ที่ดีขึ้น คุณก็จะมีพลังงานความสุขที่สอดแทรกเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ รวมถึงพลังงานการที่เราจะได้ rebirth กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น การ rebirth ในความสัมพันธ์ หรือว่ามีแนวทางที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นพลังงานพลังใจทางความรู้สึก เอ่อ มนว่ามันจะมีการ ending กับปัญหา จบกับสถานการณ์บางอย่างได้ มีทิศทางในการแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปใน way ที่เหมาะสม ตั้งใจได้นะคะ มีทิศทางของอย่างแปดถ้วยมนว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับการที่เราเลือกที่จะเดินออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic มันไม่ใช่เนาะ แล้วก็เลือกใน way ที่ใช่ของตัวเอง คือมันก็ไปในแนวโน้มที่ดีนะ ถ้ามีปัญหาอะไรต้อง clearing หรืออะไรก็มันว่าเคลียร์ได้ เออ แต่เราก็อาจจะระมัดระวังใจเราไว้ด้วยเหมือนกัน คือเหมือนกับ เพราะว่าเหมือนกับชาวธาตุลมไม่ได้เทใจขนาดนั้น แต่ให้ตัวเองปรับเปลี่ยนไปอยู่ในพื้นที่ที่มีพลังงานดีๆเกิดขึ้น อยากให้คุณแบบเหมือนพัฒนาตนเองอยู่เรื่อยๆอะ แล้วก็ถ้าในช่วงเวลาต่อจากนี้มนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเหมือนกัน แต่บอกเลยว่าไปในทิศทางที่ดีค่ะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะสำหรับทุกคนนะคะ ท้ายคลิปนะมนยังไม่มีแบบโยนลูกเต๋าลัคนาราศีนะ ลืมเอาอุปกรณ์มานะคะ เดี๋ยวในวันนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวมีแน่เนาะ แต่อาจจะเป็นคลิปท้ายๆของวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ เพื่อนๆอยากให้ทำหัวข้ออะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ